มันสิเบิดเทศกาลอะไร ห่อละ10 บาทมันสิมาติดไว้แล้วเธอที่ไปมาเฮาได้กิน
สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้ผมอยู่ตลาดสดอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชม บรรยากาศในช่วงเย็นๆของตลาดสด เทศบาลตำบลกำแพงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
เอาลูกชิ้นเลยจ้าตัวไหนค่ะ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับนี่ครับเทศบาลตำบลกำแพงนะครับ ตลาดสดเทศบาลตำบลกำแพงอำเภอ อุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ หรือว่าตลาดสดอำเภออุทุมพรพิสัยนั่นเองนะครับ อยู่หน้าวัดประชานิมิตรนะครับ ทางนี้ก็เป็นวัดประชานิมิตรนะครับ นี่ตลาดสดก็อยู่ข้างในนี้นะครับ ตรงหน้าวัดประชานิมิตรก็มีของขายเหมือนกันนะครับ เยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพาทุกท่าน ไป เดินชมตลาดสดช่วงเย็นๆนะครับ แบบนี้ ผมมาช่วงนี้เป็นช่วงเย็นๆนะครับ ก็น่าจะประมาณสัก เดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนกี่โมง บ่าย 3 โมงกว่านะครับ เกือบ4 โมงเย็นนะครับ นี่นะครับบรรยากาศ ของตลาดสด
เมื่อก่อนขั้นหนึ่งหนึ่งขั้นหนึ่งตามหลัง
อำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับ เดี๋ยวลองเดินตัดเข้าตรงตลาดสดนะครับ อ๋อว่าบ่ได้เอาหรอกครับย่างเล่นครับย่างชมตลาดครับ <coughs> ทางนี้เป็นตลาดขายปลานะครับ ทางนี้ โอ้มีเกล็ดปลาด้วย ตรงนี้จะเป็นตลาดขายปลานะครับ ตรงนี้
จักบาทเลย
นี่ครับวัดประชานิมิตรอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูในวัดประชานิมิตรนะครับว่ามีอะไรขายบ้าง โอ้มีผักมีอะไรขายเยอะแยะเลยนะครับ นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือบรรยากาศของตลาดสดอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ